นี่ไม่ค่อยเห่าเลยเว้ย
เหนื่อย
ลิ้นห้อยเลยเว้ยโอ้โหพวกเราลิ้นห้อยเลยเว้ย โอ้น่าสงสารเลย
วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ฟาร์มฮัสกี้ ที่หมู่บ้าน lovozero เขต lovozersky เมือง murmansk ประเทศ russia เป็นหมู่บ้านชนเผ่าเร่ร่อน ซึ่ง เลี้ยงกวางเรนเดียร์ บนดินแดน สุดขอบโลกเหนือเส้นอาร์กติกเซอร์เคิล ชนเผ่าซามิเป็นหนึ่งในชนเผ่าเร่ร่อน ซึ่งพบในบริเวณคาบสมุทรโคลา ซึ่งอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นที่สุด ในหมู่บ้าน lovozero